ค่ะให้เราเอาสายไฟนะคะเสียบเข้ากับ เต้าไฟนะคะให้แน่นๆ เสร็จแล้วก็นำสายไฟไปเสียบเข้ากับตัวปลั๊กไฟอีกทีหนึ่ง ให้นำด้ายนะคะมันจะมีที่ด้านที่เป็นรอยบากเนี่ยเอาวางไว้ด้านใน นะคะแล้วเราก็ใส่ไว้ที่แกนปักด้ายแนวนอน นำตัวกั้นด้าย มาปิดนะคะ นำด้ายมาผ่านที่ ตัวนำด้าย ไปตัวบังคับความตึงหย่อนของด้ายนะคะทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาเปิด แป้นตัวนี้ออกนะคะแป้นครอบฟันจักรโดยดันมาทางด้านขวามือแล้วก็หยิบเพจที่เป็นพลาสติกเนี่ยค่ะขึ้นมา นำไส้กระสวยขึ้นมานะคะ วิธีการเลยให้เรานำ ปลายด้าย ใส่จากด้านในนะคะเราดูเนี่ยมันจะมีรูที่เป็นรูที่ไม่ทึบเนี่ยค่ะ ใส่จากด้านใน ออกไปด้านนอก นำตัวไส้กระสวย วางบน ที่กอกระสวยนะคะ ผลักไปทางด้านขวา เวลากอเนี่ยให้เรายกด้ายตัวนี้ตั้งขึ้นให้สูงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดสวิตช์ แล้วก็ไปเหยียบที่ตัวเท้าเหยียบเลยค่ะ เราจะกอ เนี่ยค่ะเรากอไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะคะเราหยุดเพื่อที่จะ ตัดด้ายที่อยู่ทางด้านบนเนี่ยค่ะ ออกนะคะให้พอดีแล้วเราก็กอไป กอไปจนกระทั่ง ถึงที่ว่าเราจะใช้งานเราก็จะหยุดก็ได้นะคะหรือว่าจะกอจนกระทั่งเต็มเขาก็จะหยุดอัตโนมัติให้เรานะคะอันนี้แล้วแต่ เนี่ยค่ะเราเหยียบไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า อันนี้อยู่ที่น้ำหนักเท้านะคะเวลาเรากอจะเร็วจะช้านี่อยู่ที่น้ำหนักเท้าของเรา อ่า พอเขาเต็มแล้วเนี่ยเขาจะหยุดอัตโนมัติให้เราเองนะคะ หลังจากที่กอกระสวยเต็มแล้วเนี่ยให้เราผลัก ตัวกอกระสวยเนี่ยนะคะ กลับมาทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ตัดด้ายออก นะคะแล้วก็ยกตัว ไส้กระสวยเนี่ยค่ะขึ้นมาทีนี้วิธีการใส่ตัวไส้กระสวยนะคะให้จับปลายนะคะจับลูกกระสวยไว้ทางด้านขวามือปลายเชือกให้สังเกตว่าเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายหรือทวนเข็มนาฬิกานะคะวิธีการก็คือ ให้เราวางตัวไส้กระสวยเนี่ยค่ะลงไป ที่ตัว กระสวยนี่เลยนะคะเอานิ้วกดเอาไว้ก็ได้ค่ะพอนิ้วกดมันก็จะมีร่องนะคะ ที่เป็นตัวบังคับเนี่ยค่ะเราก็ผ่านร่องนำด้ายตัวนี้ค่ะของตัวกอกระสวยผ่านมา แล้วก็วางไว้เท่านี้เอง เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปวิธีการร้อยด้าย วิธีการร้อยด้ายเนี่ยหลังจากที่เราร้อยด้ายเสร็จเนี่ยนะคะเราก็จะเอา ตัวนี้ออกเลยนะคะ ด้ายเนี่ยก็จะคือจะผ่านร่องนำด้ายมาเหมือนเดิม เนี่ยค่ะผ่านมาเรื่อยๆลักษณะของของตัวนี้เลยคือเราร้อยด้ายตามตัวเลขหรือว่าตามเส้นทึบเลยนะคะเป็นเส้นทึบเนี่ยค่ะลงมาสอง สาม สี่ อ่า ก็จะมาผ่านตัวคันกระตุกด้ายคราวนี้ถ้าเกิดในกรณีคันกระตุกด้ายของลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่ได้โผล่ขึ้นมานะคะลูกค้าคิดว่าไม่มีก็ให้หมุนตัววงล้อด้านข้างเนี่ยค่ะ ให้ขึ้นมาให้สูงสุดก็คือเข็มก็จะขึ้นมาสูงสุดเช่นเดียวกันนะคะพอผ่านตัวนี้เนี่ยคันกระตุกด้ายมันก็ต้องผ่านจากขวามาซ้าย นะคะแล้วก็มาผ่านที่ขอเกี่ยวด้านล่างสองครั้ง นะคะ การสนเข็มนะคะเราก็ จะแทงตรงจากข้างหน้าไปข้างหลังคราวนี้อย่างถ้าเกิดเรามองไม่เห็นเนี่ยเราอาจจะใช้นิ้วเราเนี่ยค่ะ แต่ระวังนิดนึงนะคะอย่าเปิดสวิตช์ไฟไว้นะคะเนี่ยค่ะแทงตรงไปหลักเข็มจากหน้าไปหลัง เรียบร้อยแล้วค่ะสนเข็มแล้วก็เอาตีนกดทับผ้าขึ้น หมุนวงล้อด้านข้างเข้าหาตัวเราทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะเกี่ยวด้ายล่างที่เป็นตัวไส้กระสวยเนี่ยขึ้นมาหมุนไปเรื่อยๆค่ะโดยรอบหนึ่งรอบให้เก็บขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ยพอได้ขึ้นมาเนี่ยเราต้องกระตุกเขานิดนึงนะคะกระตุกเขาอย่างเงี้ยค่ะ พอกระตุกขึ้นมามันก็จะเป็นลักษณะห่วง พอเป็นห่วงปุ๊บเราหยิบห่วงตัวนี้ค่ะขึ้นมา แล้วก็เอาด้ายสองเส้นเนี่ยค่ะวางพาดผ่านร่องของตัวตีนผีไปไว้ทางด้านหลัง แล้วก็ปิดตัวแป้นครอบฟันตัวนี้ซะ นะคะเวลาเราใส่ตัวนี้เนี่ยอย่าวางด้านบน ต้องให้ตัวแหลมๆเนี่ยนะคะวางลงไปทางด้านล่างนี่เลยงัดขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็วางลงไปถ้าเราวางทางด้านบนเนี่ยเวลาเราเย็บเดี๋ยวมันจะกระเดิดขึ้นมาหรือว่าเวลาเราจะเปิดตัวนี้มันเปิดไม่ได้ ค่ะตัวนี้นะคะที่เป็นตัวปรับความตึงหย่อนของด้ายเนี่ยเราใช้ในการปรับกรณีที่เวลาเราเย็บแล้วเป็นถั่วงอกแต่การปรับตัวนี้ก่อนที่เราจะปรับให้เราไปเช็คก่อนว่าเราร้อยด้ายถูกต้องไหมใส่กระสวยถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้วเวลาเราเย็บแล้วยังเป็นถั่วงอกเนี่ยเราก็จะมาปรับที่ตัวความตึงหย่อน ถ้าเป็นทางด้านล่างเนี่ยนะคะเป็นตุ่มๆเราก็จะปรับมาทางเลขมากถ้าเป็นด้านด้านบนเราก็จะปรับมาทางเลขน้อย นะคะเนี่ยถ้าเป็นด้านบน นะคะเราเราปรับเวลาปรับต้องปรับทีละน้อยๆไม่ใช่เลื่อนทีเดียวเลยจากสี่มาเป็นหนึ่งเป็นสองนะคะค่อยๆเลื่อนทีละน้อยๆ แต่โดยปกติตัวเนี้ยการตั้งความสมดุลเนี่ยเราจะตั้งไว้อยู่ที่เลขสี่ก่อนนะคะ